thaithai Mouth to Mouth
thaithai Mouth to Mouth นะครับนะฮะสำหรับข่าวนี้เป็นข่าวสุดท้ายแล้วกันเนาะ
มา ใช่แล้วค่ะ
นะครับเป็นข่าวของคุณอั้มพัชราภานะครับซึ่งห่างหายจากการแสดงไปนานมากนะฮะเราจะเห็นในอีเวนต์เห็นในโฆษณาพรีเซนเตอร์ต่างๆนะครับแต่ว่าละครเนี่ยเขาบอกว่าหายไปถึง
อืม พรีเซนเตอร์ต่างๆ
สาม ปีเลย
โอ
แต่ตอนนี้เนี่ยกลับมาแสดงละครอีกครั้งหนึ่ง
้ อืม
แล้วก็เรื่องที่แสดงเนี่ยก็ทางช่องเจ็ดด้วยนะครับ
จ้ะ
อ่านแล้วพล็อตเรื่องนี้สนุกมากนะแป้ง
สนุกมากนะคะชื่อละครเรื่องจากศัตรูสู่หัวใจ
ครับผม
โอ้ยนะคะ ประกบคู่กับพระเอกนะคะ ร่วมช่องอย่างคุณมิกทองระยะนั่นเองแล้วก็เพิ่ง
ครับผม
on air กันไปนะคะ เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาที่ผ่านมาเห็นบอกว่ากระแสดีคน
ครับ
cap มาแซวแม่อ้ำกันเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราติดตามกันเลยในข่าววันนี้ค่ะ สิ้นสุดการรอคอย อั้มพัชราภาคืนจอในรอบ สาม ปี
โอ้โหนานมากนะแต่ก็ไม่ปล่อยให้แฟนๆเนี่ยต้องรออีกต่อไปแล้วนะฮะสำหรับละครเรื่องใหม่ทางช่อง
นี่แหละ ค่ะ
เจ็ด เอช ดี นะครับที่หลายคนเนี่ยเฝ้ารอชื่อเรื่องว่าจากศัตรูสู่หัวใจนะครับเป็นละครแนวโรแมนติกดราม่านะครับเรื่องล่าสุดของนางเอกซุปเปอร์สตาร์อย่างคุณอั้มพัชราภาในรอบ
ค่ะ อืม
สาม ปีนี้เลย
ค่ะ
นะครับก็ได้ประกบคู่กับนี่แหละฮะพระเอกรุ่นน้องนะฮะอย่างคุณมิกทองระยะกล้ามแน่นเลยนะฮะ
อืม แน่นมาก
ที่ไม่ได้ทำให้เคมีคู่พระคู่นางเนี่ยลดลงแต่อย่างใดนะเพราะว่า ปล่อยตัวออกมาจากการ
เขาบอกว่าปล่อยออกมาในตอนแรกก็แบบ โอ้โห เห็นบอกว่าเรตติ้งพุ่งขึ้นมาเลย
พุ่งกระฉูดเลย
ใช่
คือตอนแรกคิดว่าเคมีจะไม่ได้ใช่ไหม
เออ ตอนแรกบางคนบอกเฮ้ยจะได้เหรอคู่นี้ไม่ไม่ลงตัวเปล่าอะไรเงี้ย
ได้เหรอ ว่ามันแบบว่า ต่างกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ พี่อ้ำทำไมหน้าเหมือนเดิมจนสิบปีที่แล้วเลยพี่อ้ำพี่อ้ำนะ
เป๊ะเขาก็ดูแลตัวเองไง
หน้าเป๊ะมากจริงๆนะคะ
ใช่ไหม ถ้าไม่อ้วนขึ้นก็จะเท่าเท่าเดิมแหละใช่แล้วก็ดูแลออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
เท่าเดิมเลยนะ อ๋อเรื่องนี้เห็นบอกว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่พี่อ้ำนะคะหรือในเรื่องชื่อว่าโสภิตานี่นะคะเป็นลูกสาวคนโตของนักธุรกิจค้าไม้ชื่อดังนะแต่ว่าอยู่เนี่ยสูญเสียน้องสาวซึ่งน้องสาวเขาฆ่าตัวตายอย่างมีเงื่อนงำนะแล้วก็มีคุณเจตนะคะ
เจด มิก
พระเอกอะเนาะ
ใช่ชื่อเจด
เป็นนักกีฬายิงปืนอนาคตไกลนะที่คุณอ้ำเนี่ยปักใจเชื่อว่าคนนี้แหละต้องเป็นต้นเหตุให้น้องสาวฉันฆ่าตัวตายแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เห็นบอกว่าโอ้โหทำให้วันดีคืนดีคุณเจตเนี่ยไป
อืม อืม
เป็นนักฆ่า
ครับผม
อ่ะแล้วคุณโสภิตาคือคุณอ้ำเนี่ยกลายมาเป็นเหยื่อรายแรกอ่ะเหมือนโดนว่าจ้างให้มาฆ่าอ้ำอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืม โอ้โหซึ่ง้ซึ่งเป็นพี่สาวของแฟนเก่าเนี่ยนะ
โอ ใช่นั่นน่ะสินะก็เลยต้องเรียกว่าเป็นคู่
อืม
คู่ปรับกันนะคะแล้วก็เอ๊ะลงเรือลำเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนั่นนนนี่นะแต่เห็นว่ามีการร่วมกันไขปริศนาการตายของคนที่ตัวเองรักด้วยเอ่อยังไงล่ะเรื่องนี้นะคะอ่ะไง
ใช ปูพล็อตเรื่องมาน่าสนุกน่าติดตามแล้วก็เรตติ้งก็ดีด้วย
อืม ด
นะคีรับยังไงก็ตอนนี้อ้ำกลับมาทวงบัลลังก์ละห่างหายไปสามปียังไงก็ฝากละครเรื่องนี้เอาไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะ
อืม ค่ะ
นะครับผม
ล่าสุดตอนนั้นใช่เป็นเพลิงพระนางตอนนั้นก็คือปังมากเป็นแบบ production ใหญ่ยักษ์เลยแล้วก็เรื่องนี้นะคะก็เรียกว่าน่ารักมากๆนะคะระหว่างพี่อ้ำแล้วก็คุณมิกค์
อืมอืม
ทองระย้าเห็นปล่อยออกมาหลายๆคนก็แบบจับมาว่าเออคู่นี้ได้เคมีได้และอีกคู่หนึ่งที่เขาลุ้นให้เล่นด้วยกันก็คือพี่อ้ำกับณเดชน์เขาบอกอยากจะเห็นอ้ำณเดชน์เล่นด้วยกัน
ใช่ แต่คนละช่องเนี่ย
แต่คนละช่องแต่อาจจะมีโอกาสแบบร่วมโปรเจกต์กันหรือเปล่าเพราะเห็นเป็นเด็กพี่เอทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
คนละช่องใช่ไหม อ๋อจริงจริงจริงแต่ยังไงเขาก็อยู่ในสังกัดเดียวกันใช่ไหมคน่ดูคิวก็คนเดียวกันอยู่แล้ว
ใช เออ แฟนๆก็ลุ้นอะไรอย่างเงี้ยนี่ไงก็
นะฮะ ละครละครช่อง เจ็ด เอช ดี ที่อ้ำเล่นแล้วเรื่องนี้นะครับออกอากาศทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลาก็ประมาณสองทุ่มครึ่งติดตามได้
อืม จ้ะ ติดตามได้นะคะ
ครับผม
อ่ะ
thaithai Mouth to Mouth